ข้าวที่เราได้หว่านไปแล้วตอนนี้ได้งอกออกมาแล้วนะคะ ต้นกล้าเล็กๆของเราออกมาแล้วค่ะ 3แปลงนี้จะเป็นข้าวเหนียวตองแปดนะคะ 1 แปลงที่2 แปลงที่3 ข้าวเหนียวตองแปดค่ะ และส่วนตรงนี้จะเป็นข้าวสังหยดนะคะ 4แปลง แปลงที่1 แปลงที่2 แปลงที่3 แปลงที่4 ข้าวสวยสังหยด หอมไหม หอมยังนี่ หอมต้นกล้านี่ หอมมากเลยค่ะ แล้วไปดูข้าวไรซ์เบอร์รี่สีชมพูกันนะคะ อุ้ย แตงโม แตงโม ว้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ออกแล้วค่ะ
โอ้แตงโมไม่ยำตะกร้าอุ้ยตายละ
ปะโถ
ไปแตงโมไป
มันเป็นยังไงแม่ มันจะ อุ้ยดีมันจะแปลงนี่นะ
เออ มันน่าโลกยากนะ
เป็นจะ เนี่ยแม่ มันจะเป็นสีม่วงม่วงชมพูชมพูกำกำ
ไอ้ น่าโลกยากนะเดี๋ยวมันอิ่มได้นะ
นี่ใดดีนี่เข้าไปใกล้มันได้อ่ะ คันน้านี่เขาเอาหญ้าออกมันได้กะแม่ ตัดออกมันได้กะ
จะได้มันได้มีคนตัดหญ้าแต่เดียวเนี่ยปัญหาตัดหญ้าตัดเนื้อเนี่ยเอาบุกเบิก
นี่ใดดี มาแล้วค่ะ กระท่อมค่ะ กระท่อมน้อยคอยรัก <laughs> เฮาก็นอนปุ่นน่ะกะ สโตเฮาบ่กะ เอาเพี้ยวดีๆแล้วเฮาก็เอาของในสโตเอามาเก็บไว้ห้องเก็บของนี่ เฮาก็นอนปุ่นแล้ว
บ้านเขาลืมนอนแล้ว
ฮะ เออ <laughs> ไหน โอ้ไปเอาไหนมานี่
พูดมาหน่อย
<laughs>
ไหนก็ลืมนอนค่ะ
อ๋อ อันนี้ห้องน้ำ ไผอ่ะ ลุงคำมีไหนอ่ะ เดี๋ยวเฮ้อพม่ามาตัดมันติด โอ้โห วันนี้ช่างได้เทคานแล้วนะคะ นี่ค่ะ เทปูนบนคานนะคะ คานกระท่อมค่ะ ตอนนี้ถนนในไร่ของเราเละหมดเลยค่ะ <laughs> ฝนตกหนักค่ะ ตอนเที่ยงวันนี้นะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะ แต่พอตกเสร็จก็ร้อนค่ะ ร้อนมากๆค่ะวันนี้ แดดจัดแดดจ้ามากค่ะ บรรยากาศนะคะ แม่บอกว่าวันนี้รถขนปูนมาติดหล่มตรงนี้ด้วยค่ะ กว่าจะออกได้ครึ่งวันค่ะ เพราะว่ารถหนัก โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ ต้นกล้าข้าวนะคะ ในส่วนของพันธุ์ไรเบอรี่สีชมพู ลำต้นก็เริ่มมีสีชมพูจริงๆด้วยนะคะ ไปใกล้ๆไม่ได้มันมีทากค่ะ หนูกลัว เดี๋ยวรอโตอีกนิดนึงก็จะได้เห็นแล้วค่ะว่าลำต้นสีชมพู เดี๋ยวพาไปดูถนน ดอกกุหลาบค่ะ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์สวยมากเลยค่ะ อันนี้ สีชมพู โอ้อันนี้หวานแบบหวานเท่านั้นนะแม่เนาะ ต้นมันน่ะนะ แต่ยังไม่มีดอกค่ะแม่ มันยังมีต้นแล้วมันมีดอก ดอกสีหยัง เละหมดเลยค่ะ <laughs> ไหน อันนี้ก็เริ่มดอกแล้วค่ะ กำลังตูม บรรยากาศหลังฝนตกหนักนะคะ ไหน ไหน สวยทุกสี ปออย่างน่ะ เปิ้นห้องว่าใด เปิ้นห้องว่าใดแปลงนอ หน่อไม้ดองกะ
ไม่ดองกับไผ่
อันนี้พ่อกำลังจะทำหน่อไม้ดองนะคะ
หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ดองไม้ไผ่
หน่อไม้ก็ มีคนงานเก็บจากในไร่ตรงนี้ค่ะ ในสวนในป่าตรงนี้มาให้พ่อค่ะ แล้วพ่อก็เอามาทำการสับค่ะ เพื่อที่จะนำไปดอง โดยพ่อหนันค่ะ <laughs>
มาช่วยไล่
วันนี้พ่อกับแม่มาที่ไร่มาอยู่เป็นเพื่อนกับคนงานมาดูคนงานทำสร้างกระท่อมนะคะ แต่ว่าไม่รับรายวันนะคะ วันนี้ค่ะ ไร่เป็นบ้านหลังที่สองของเราค่ะ <laughs> ทำงานนิดเดียว
ทำงานนิดเดียว เอารายวัน
<laughs> ทำอะไรคะคุณแม่
ทำกับข้าว
ทำงานอะไรในสวนอ่ะวันเนี้ย
วันนี้ปลูกพริกค่ะ
เห็น อ๋อ เอาพริกมาปลูก
ปลูกพริก
พริกอย่างอ่ะ
หอม
ฮะ <laughs> พริกแรง <laughs> พริกแรง
พริกเบกำใจพริกแรง
แล้วแม่เอาต้นกล้ามาจากไหน
ไม่เพาะเอง
อ๋อ เพาะเองที่บ้านแล้วมาปลูกที่ไร่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะไม่ต้องได้ซื้อไม่เพาะทำ เกษตรคนเดียวทุกอย่าง
โอเคค่ะ
นะ
ปลูกเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าวันนี้มาอยู่ที่ไร่
มาดูแลบดาย
มาดูแลเฉยๆ ไม่รับรายวันนะคะ พ่อกับแม่
วันนี้แถมให้1 วันค่ะ
<laughs> แล้วแม่ทำอะไรกินคะเนี่ย
แกงเห็ดค่ะเห็ด ห้องเป็น
เห็นยัง
เห็ดคนเห็ดช้อนฟ้า
มีไหนมีไหน มีไหน เฮ็ดโคนมีไหน
เอามานี่แล้ว ข้าว
เอาป่ะ เอาใส่ถุงไว้กะ แล้วใส่หยังผ่องนี่ ฮะ
เรียง
ใส่ เนี่ย นอนี่ใส่อย่างแหม
ใส่น้ำมากอะ
แล้วใส่เกลือ
ใส่นี่
ฮะ เกลือก็ใส่อะ
ใส่
อ๋อ
ส้มรวมเนี่ย
ใส่เกลือ
อ๋อ ก็คือพ่อก็จะสับหน่อไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ถุง แล้วก็เอาน้ำใส่เข้าไป หมักไว้กี่คืนพ่อ 3 คืน แล้วหน่อก็จะมีความเปรี้ยวนะคะ เราก็จะนำมาแกงใส่ปลาเล็กปลาน้อย ใส่กุ้งฝอย หรือว่าใส่ปลาก็ได้ค่ะ หมูก็ได้ค่ะ
บอกว่า คุณแม่ชอบทำกับข้าว
ไก่เมือง
เทวดาเจ้าที่จะได้กินกับเรา
แกใส่ไก่เมือง
เขาจะได้กินกับข้าว
ฝีมือแม่
ฝีมือแม่ถ้าแม่เข้ามาเทวดาเจ้าที่จะได้กินทุกอย่าง
โอเคค่ะ
พ่อแม่ชอบทำให้เขากิน
นี่ค่ะ ยอดฟักทอง ยอดฟักทอง ดอกฟักทอง พริกที่สวนนะคะ อันนี้เห็ดโคน นี่ก็แม่ เห็ดโคน แต่อันนี้ซื้อมานะคะ ไม่ได้ปลูกนะคะ
ได้
อันนี้จะแกง ยอดฟักทองใส่เห็ดโคนค่ะ เดี๋ยวรอชมรอชิมนะคะ แกงแบบเมืองเหนือค่ะ เดี๋ยวถ้าคุณหงามาคุณฮาเวิร์ดมาให้แม่แกงให้ทานก็ได้นะคะ แต่ว่ามัน hardcore นิดนึงเพราะว่าต้องมีปลาร้าค่ะ
นี้ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้เหรอ
ใส่ปลาทู
ใส่ปลาทู อ๋อโอเค
ทำแล้วต้องออกแดด
ได้2ถุง
สามถุงพอ บอกคนพกแม่ไปหามา
มาจากไหนคะครก
จากบ้านหมดเลย
เอามาจากที่บ้าน
ค่ะ
คุ้นๆนะแม่ครกเนี่ย
ฮะ ของอุ้ย
<laughs> ตอนที่อุ้ยคำเสียค่ะ ทางเหนือเขาจะให้ถวาย เขาเรียกว่าไงอะอุทิศกุศลผลบุญให้อุ้ยคำด้วยการ ถวายของต่างๆนะคะ ของใช้ในบ้าน ส่วนอย่างหนึ่งก็ที่สำคัญก็คือจะมีครกเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เราก็ได้อานิสงส์จากอุ้ยคำก็คืออุ้ยคำยกครกนี้ให้ไล่นะคะ <laughs> แม่มาน้อยนี่เอาจากไหนมา อ๋อ อันนี้ซื้อมานะคะ
นี่พวกหิน ตำน้ำพริกกะปิ
ครกหินมาจากไหนอีกแล้ว
จากยายคำ
ฮะอ๋อ จากยายคำ ยายคำนะคะ
อันนี้หินของแท้
อันนี้มาจาก ยายคำนะคะ เอายกให้ไร่ค่ะ สองใบ
ต้องเป็นลูกถึงจะยกให้ได้
สองชุด อ๋อ
สมบัติยกให้ลูก บอกเป็นสมบัติ คือของแม่
สมบัติของแม่นะคะ <laughs> นี่คือสมบัติของยายคำยกให้แม่จัน แล้วแม่จันก็ยกให้ไร่อีกทีนึงค่ะ
อันนี้ทำขนมจีนมาค่ะ
<laughs> โอ้โห อะไรคะเนี่ยเยอะแยะมากมาย
เอามาถวายเจ้าที่
ฮะ อ๋อ ขนมจีน น้ำเงี้ยว
แม่เขาชอบทำกับข้าว
โอ้ย วันนี้หลายเมนูคิดถึงพี่แองจี้จังเลยค่ะ
ค่ะเนี่ย ทำกับข้าว
ขนมจีน มีเส้นใหญ่แล้วก็เส้น
มาถวาย
อ้าว ไม่ไหนอ่ะ ขนมเส้น
นี้
<laughs> จะเป็นขนมจีนได้ยังไงเนี่ย
เนี่ยละเอียดอ่ะ
เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นก๋วยเตี๋ยวแทนนะคะ ขนมจีนไม่มีค่ะ แต่ว่านี่คือ
นี่หอม
น้ำเงี้ยวนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้กระท่อมของเราไปถึงขั้นตอนการแกะแบบไม้ออกแล้วนะคะ กำลังจะเทเสาค่ะ เสาข้างบนนะคะ เสาข้างบนของตัวบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ช่างบอกว่าตรงคานเนี่ยเขาแถมให้เรานะคะ แบบเอาแบบหนาหนาไปเลยค่ะ เขาแถมให้นะคะ เพราะในแบบเขาไม่หนาแบบนี้นะคะ แต่ว่าช่างเขาแถมให้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานรถติดหล่ม รถผสมปูนติดหล่มตรงนี้ 2 ชั่วโมง ช่างบอกค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น 2 วันร้อนมากๆเลยค่ะ อากาศร้อนมากๆ ตอนนี้พักเที่ยงกันนะคะ พักทานอาหารเที่ยงค่ะ นี่ค่ะ คนงานพม่า พักผ่อนค่ะ นกนี่ก็ตึ้มบินไปไหนนะเจ้า แม่ข้าวนี่เป็นสีชมพูแต่เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนเย็นวันนี้นะคะ ตอนนี้ช่างได้กลับบ้านไปแล้วค่ะ เพราะว่าฝนจะตกมาแล้ว ตั้งเค้ามาแล้วค่ะ มีแมงปอด้วยนะคะ นี่ค่ะ ช่างได้ขึ้นโครงหลังคาให้เรานะคะ ใช้เหล็กตัวนี้ค่ะ แมงปอบินใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันนะคะ แล้วข้าวของเรา สวยไหมคะ หอมด้วยนะคะ หอมค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ อีกสักคลิปค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ ดาวเหนือ แม่ได้เริ่มทำรั้วแล้วนะคะ ตอนนี้มีคนงานพม่าใหม่มาเพิ่มค่ะ เพราะว่าพี่รัฐไปพรวนนาค่ะ ขับรถไถพรวนนา แม่ก็เลยให้พ่อสนั่นมาช่วยค่ะ <laughs> แล้วก็แม่ให้คนงานมาตัดหญ้าด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะทำรั้วเราต้องตัดหญ้าออกก่อนค่ะ มีการวัดระดับด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ คนงานพม่าค่ะ มะคิน สวัสดีค่ะ คุณมะคิน
ค่ะ อันนี้หนูทำรั้วค่ะกับแฟนของหนูค่ะ ก็จะทำ
<laughs>
ให้มันสวยสวยสวยหรือเปล่าคะ โอ้โห ไกลมา
โอเคนะคะ รอชม รอติดตามตอนต่อไปนะคะ สองคนสามีภรรยามาช่วยกันทำ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนจะตกแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ต้นกล้าพริกที่แม่เพาะไว้นะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ เยอะแยะเลยค่ะ
นี่ค่ะ คนงานพม่านะคะ พม่าจริงๆนะคะ มาเหมาตัดหญ้าที่ไร่เรา คิดว่าพรุ่งนี้จะเสร็จค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะตัดในส่วนของนาไร่นาข้างหน้านี้นะคะ เราไปดูข้าวกันค่ะ หอมมากๆเลย หอมต้นกล้าข้าว นี่ค่ะ ไรซ์เบอร์รี่สีชมพูก็มีนะคะ ที่ไร่เรา วันนี้ช่างหยุดก่อสร้างก่อนนะคะ เมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ หยุด3วันนะคะ เห็นว่าไปซื้อของค่ะ ซื้อวัสดุค่ะ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ คนงานมาเหมาตัดหญ้าที่ไร่นะคะ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ แม่แถวนี้มีตากก็ตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของสาหร่ายเตานะคะ ที่แม่เก็บขายทุกวันค่ะ ขายดีมากเลยค่ะเตา เทา <laughs> แม่แถวนี้มีตากอ
เสียงนกร้องค่ะ